อะไรวะ
ไอ้เชี่ยนี่แปลกว่ะ ว้าว
นั่นไงไอ้เหี้ย
เขามีแต่ปลดตะขอแล้วมันไม่โดนเหยียบไม่ใช่เหรอวะมันกูปลดตะขอแล้วกูโดนเหยียบวะ
นั่นไง ก็มึงไปขยับหานะไอสัตว์เอ้ยแล้ว กูดังคำควร
ว้าวกูเกิดมากูอยู่ตรงเครื่องเลย
เกิดมา
เฮ้ยกูอยู่กาดำนะกูอยู่กาดำ
อยู่บ้านฟ้า
ล็อกเครื่องล็อกเครื่องม่อนล็อกเครื่อง
อยู่บ้านฟ้าเว้ย
ล็อกเครื่อง
ช่างแม่งเถอะ
น่าจะเจออ้วกปะ
อ้วกอะไรล่ะกูว่าเจอฆาตกรตัวอื่นนั่นแหละ กูไม่เห็นจะเจออ้วกเลยกูเล่นมานี่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นกูไปแล้วว้าวไม่ขึ้น
แต่
อืมมอนกู
ไอ้เหี้ยตานี่มาว่ะดวงเปิดมาได้กุญแจแดงเลยไอ้เหี้ย
มอนกูอยู่บ้านฟ้ามอนกูอยู่บ้านฟ้ามึงอยู่ในบ้านฟ้าใช่ไหม มึงอยู่ใต้ดินเนี่ย
กูอยู่แถวไอดีแถวไอเอลทีข้างนอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยไหนไหน
มึงมาหยิบกุญแจด้วยเติ้ล
ไหนกูอยู่ใกล้ในใครนี่น่ะ
กูไอสัตว์ใครล่ะ
มึงใส่ชุดเหี้ยอะไรนี่ หาเครื่อง
ไม่ใช่กูใส่ชุดอะไรเวนกูมีแค่นี้
ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นอยู่ทางนั้นนะเว้ย
ไม่ขึ้นมันดูดนี่
เฮ้ยดูดใครอยู่ไม่รู้ อันไงคันสองแล้ว
สองแล้ว โอ้ยนู่นดูดแต่ใครไม่รู้ใครดูดอะดำดูดอะดำ
อาดำหรือเปล่า นี่มันมาปั่นเครื่องนี่ปั่นก็เคสเดนสันนี่
ปั่นตรงไหนวะ
ตรงเนินเนี่ย
เฮ้ยกูเห็นละ
อย่างน้อยต้องได้เครื่องนึงเว้ย ทำไมกูต้องเป็นเป้าหมายด้วยวะ
จะไปรู้ไหมเวน
เพราะกูมีบาร์เรลไทม์
ที่ทำโง่ๆ มาคอมโบกับเศษหินนะมึงตายบอกเลย
ทำไมจิ๊กมึงไม่เอาเครื่องมือข้างหลังมาเคาะเครื่องปั่นไฟไว้เหี้ยมันจะสิเร็วๆ
มันเกี่ยวไหมเวน
กูยอมเปย์ชุดใหม่เลยนะเว้ย
มึงดูเคเดนซันมันโคตรร้อนนี่ฮะกูกลัวมากเลยตอนเนี้ยเคเดนซันบอก
มึงอยู่ไหนนี่
กูอยู่ในโกดังเลยเว้ย เฮ้ยไฟฉาย
กูปั่นเครื่องข้างนอกกูดังนะ
ไม่แยกกันปั่นก็ได้
ดำโดนละ มึงอยู่ในโกดังนะ
โอ้ดำละโอ้ดำฉีกผีมันนี่เลยเฮีย เวรกรรมแล้วไง กูไปปั่นกับมึงดีกว่า
พากู
แม่งมันวิ่งเข้ามาในโกดังเลยเฮียดำน่ะ
อือฮึ
ใช่จริงๆด้วย
โอ้ย อู้รวมแล้ว
มัน น่าจะออกมาไม่ได้นะมันน่าจะออกมาทางอื่น ถ้ามันไม่ได้กระทืบนะ โอ้มันมาหาเราเลยเต้น
ว้าว
ไอสัตว์
ไอ้เชี่ย
สามด้วยแหละ ชุดเลือดแบบ
เอ้ยกูช่วยได้กูช่วยได้เชี่ยมันดูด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  โอเคมันรอได้ไหมกูดึงได้แล้วไหม
ดึงได้เหี้ยอะไรนะ
เชี่ยมันเฝ้าอ่ะ
เจออีกแล้วผู้เฝ้านี่เจอบ่อยยังวะ
ไล่ไล่กูอยู่กูอยู่กู
เดี๋ยวดูไปดึงกัน
ดูกูดูกู ดูกูดูกูดูกู
ขั้นสามนั่นกูว่าแล้วกูไปแหละกูไม่รู้ว่ามันคือเหี้ยอะไรกูไปแหละ กูไม่รู้มันคือจับแทงหรือเหี้ยอะไร มึงอยู่ปั่นเครื่องเดิมนี่เครื่องใหม่
อืมเครื่องใหม่เครื่องใหม่เครื่องทัดมาจากไอ้นั่นอะ
เออเดี๋ยวกูปั่นเครื่องเดิมเดี๋ยวกูปั่นเครื่องเดิม
แมนอยู่ข้างหน้า จับแทงเปล่าวะ กูอยู่เครื่องข้างหน้าตรงนู้น
เออ โอ้ยดาวมันไกลเลยเออมันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแทงธรรมดา
เฮ้ยอุ้มเร็วอู้ทำไมอดัมกูลอยอย่างนั้นวะ เชี่ยบัก
เป็นงั้นแหละไอ้เหี้ยบั๊กเหี้ยอะไรกันไม่รู้
เชี่ยมันต้องกูเลย มาหากูแล้วมาหากูแล้วมาหากูแล้ว
กูไปช่วยดำกันเทนสารไปช่วยยังวะ
เฮ้ยไปมาหาแม่มึงโอ้โห อีคีด
กลับมาไอ้เหี้ย
กูเกลียดมึงอีคีด
มันพยายามกูปั่นแล้วกูไม่สนละกูไม่สนอาจารย์มันนะ มันเฝ้าที่จะเอาเก็บคันสามเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห อีคีด
ปล่อยเลยเต้นปล่อยไปปล่อยไปเครื่องกูจะเสร็จแล้วแล้วหาทองงี้เหี้ย เครื่องกูจะเสร็จแล้วนี่ปล่อยดำตายเลยก็ได้ มามามา เครื่องเสร็จแล้วนี่
พี่ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้มันขั้นสาม
เออมึงมีอะไรอยู่ กัดปาก ปัญญาอ่อนกันที่หายเลย
มันอยู่ไหนวะ
เป็นดินสันโดนลุมแล้วนะโอ้มดหายคันสามเมื่อวิ่งไปก็คือเก่าเหี้ย
จะลองช่วยมันดูนะมอน เราจะลองช่วยมันดูเว้ย ถ้ามันไม่รอด
มึงดึงมันลงมึงกับดาวแทนแค่นั้นเนี่ย
ไม่กูมีบอลโลอยู่ให้มันแทงไง
ก็มันมันมันตีมึงไง ไปไหนไปทางไหนบ้านฟ้าใช่ไหมไอสัตว์
ดึงได้ เออไปทำมันฟ้าไปทำมันฟ้า
ไอ้คุยกูอยู่บ้านฟ้าดิ ไปบ้านฟ้าละ กูเหี้ย แอล ที ก็ไม่มีเหรอ กูอ้อมมาไหนวะเนี่ยกูอ้อมแม่ทึบแม่ทึบไม่ใช่แม่ทึบเนี่ย แม่เทพนะกระจก
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงเครื่องที่มึงปั่นเซนมอนนี่นี่ตรงนี้เลย
เปิดเลยเปิดเปิดเปิด
ทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย แค่นี้สัน
สันงงอ่ะไอสัตว์เพื่อนไปไหนวะ
เฮ้ยมีอะดรีนาลีน เสียใจนะเคสบ๊ายบาย ทำไมต้องเป็นด่านนี้ด้วยวะ
ก็ด่านมึงไงมึงเป็นคนญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
ยูสวัสดีดาวายดาวายยังไม่ตื่นเลยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยปิงไอ้สัตว์
เขียปิงดิ
เข้าตู้ทำไมออกมา ออกมา เฮ้ยเหี้ยนี่
ไหนหีอ่ะเจอเข้าตู้นี้เลย ไม่รู้ตัวอะไรอะว่ามันเงียบเนี่ยเป็นตัวสเตลกูอ่ะนี่
ไอ้เหี้ยตกใจดาวายไอ้เหี้ยเอ้ย
เว้ยเป็นเหี้ยอะไรกับตู้อะ
ไม่รู้ตกใจมันดิเหี้ยเมื่อกี้
แล้วนะกูบอกเลย
เฮ้ยสองเครื่องแล้ว
พอดี
จึงขาดก่อนต่อหายปะวะ
เออเหมือนไอ้นั่นอ่ะงั้นดิ
เป็นไปไม่ได้นะ ตัวไหนอะ
เงียบเกิน
เฮ้ยคลิปกูจะไม่มีประโยชน์เลย ปั่นเครื่องนี้ต่อแล้วกัน
คลิปมึงจะมีประโยชน์อะไรกูบอกเลย
เออ
ไข่เหรอตะข่ายกั้นประตูเหรอ
เหี้ยมากเลยเว้ยบอกเลย
เห็นชุดหรูไหมมาหวั่นไหววะ
อืม
อ่ะ
เฮ้ย
อะไรอีกอะเรียบร้อย
เรียบร้อยมิก
ห้องวีด้วยเฮ้ยมันอยู่ห้องวีป่าวะเติ้ล
รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ะปั่นให้เสร็จเครื่องนี้ก่อน
อยู่ห้องวีเปล่าวะ
ไม่ไม่เหี้ยอะไรของวี
จะไปรู้กับมันไหมล่ะ
เฮ้ย
กูมีแผนที่อยู่กูพอหากับดักมันได้อยู่ดอก
มึงเดี๋ยวแบบปรากฏไอ้นั่นไหมเปิดของ
ไม่กูเปิดหีบมา มันสะกดได้เฮียเนี่ยไอเนี่ยเห็นไหม
หัวใจหัวใจ
ช่วยดูไปช่วยดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูแผนที่กูเปิดแผนที่หาดูหาให้
กวนมันกวนมันอยู่ใต้นี่มัน กวนมันอยู่ใต้นี่
เปิดหากับดักดู
ไอ้เหี้ยมันเป่าจริงด้วย
ให้รอให้มันขึ้นหัวใจก่อน ให้เข้าไปซ้อนไหมมามาเข้า
ม่อยกับดักมันอยู่หนาไว้ม่อน
ข้างหน้าก็มีนี่
เออกับดักอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี่มึงเห็นไหมวิ่งไปไงก็เหยียบ
โอ้โหมึงจะเฝ้าเกินร้อยไหมเวน ไหนวะกับดัก
นั่นไง ข้างหน้านะมึงเห็นไหม
โอ้โหมึงไปเลยวิ่งซ้อนวิ่งซ้อนผ่านมันตีเลย ไอ้เหี้ยยืน เอ เอฟ เค เลยสัตว์แล้วมันโอ้ยเหี้ยมันตีตรงเดอะไว้นะ กูบล็อกกูบล็อก ไปดิไปดิไปดิ
ไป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 
โคตรเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหยียบ
เงียบสดชื่น
เฮ้ยมันกลับมาฮิวกูดิ อยู่ข้างหลังมึงอยู่ข้างหลังมึง ข้างหลังข้างหลัง กูอยู่หลังมึง
มึงมียามึงไม่ใช่วะ
ไม่อยากใช่ มาแล้วมันมาแล้ว
มาไอ้เติ้ล มันมีหินนี่เหี้ยมันตาบอด มันตาบอดไปแล้ว มันไปเอากันดักมาแล้วมันก็มามา เฮ้ยมันเดินกลับไปที่เดิมวะ
มันคิดอะไรอยู่วะ
ฆาตกรสุดแปลกไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันคิดอะไรอยู่
กูจะไปดูแม่มันคิดอะไรอยู่
เฮียแต่การแต่งตัวมันเบสิกมากเลยนะเว้ย
การแต่งตัวใส่หน้ากากแดงนะเว้ย กูหา
เฮ้ยมันไปทำ มันทำเหี้ยอะไรของวีวะ
กูให้เดี๋ยวไว้มาเดี๋ยวไว้หิวหิวหิว
เมกจุกอยู่
หิวก่อน หิวให้เดี๋ยวไว้
อ่าชนไอ้โง่เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งชนเสาไอ้เหี้ย
จุดจบของเมฆแล้ววะเนี่ยกูบอกเลย
วิ่งชนเสาวิ่งชนตะขอไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเอาลงของวี
อีกแล้วเหรอ มึงเหยียบเองกูจะหัวเรามาเลยนะ
เฮ้ดึงหลังกูไม่ได้โง่
พวกมึงนี่มันเหี้ยจริงๆ
แอนิเมชันช้าเหี้ย
ไปทั่วอีเมกมึงเป็นเหี้ยอะไรโอ้ยจากใช้โบโร่ทำมากูเปมาให้บานฟ้าเลย
ไม่ให้คุมไง ไหนๆเพื่อนก็มาช่วยจะเอาให้คุมเงี้ยน่ะ เฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรมันวะ
จะไปรู้ไหมนะเติ้ล
มันเก็บกับดัก
กูไปหาเปิดหีบแล้วกันนะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเมินกู วิ่งขาตะโกน มันไปเหี้ยอะไรของวีวะ
ผีสิงหงวี
เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นปู่โสมเฝ้าของวีไงวะ
เฮ้ยห้องวีมันเป็นหีบสุดท้ายด้วยวะโอ้โหอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่แปลกว่ะ ว้า
นั่นไงไอ้เหี้ย
เขามีได้ปลดตะขอแล้วมันไม่โดนเหยียบไม่ใช่หรอวะมันกูปลดตะขอแล้วกูโดนเหยียบวะ
นั่นไง ก็มึงไปขยับหานะไอสัตว์เอ้ยแล้ว ต้องให้ใครมีโบโลวะไอเดี๋ยวไว้ไปช่วยมึงดิ เหี้ยอะไรวะเนี่ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยมีเจ้าหลี่ด้วยนะเว้ยเหี้ยมันยืนมันยืนขวางทางแบบ ไอ้เหี้ยมึงเข้ามาไม่ได้หรอก
เข้าได้เข้าได้
ไม่ปลดคือไม่เข้าเข้าไม่ได้ ไม่
กูเก่ง
ไม่ปลดคือเข้าไม่ได้เว้ย
กูเก่ง
เฮ้ย
เอาไอ้สัตว์ ได้ห้าหมีแล้ว
เฮ้ยกูรุดเฉยเลยเฮ้ยดิ้นรุดกูดิ้นรุด
ไอ้สัตว์
กูดิ้นรุดไอ้เหี้ย
หน้าหมีไปเลยเอาไอ้เหี้ยตู้ไอ้สัตว์เอ้ย
กูดิ้น กูดิ้นโอ้ยมันช่วยกูด้วยช่วยกู
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ว้า
ไอ้เหี้ยกูแตก
ว มันเอากูมันเอากู
โคตรเหี้ยนะจะเหี้ยอะไร
ดูอะไรวะไอ้เหี้ยเหยียบเหยียบเหยียบตะขอตัวเองไอ้เหี้ยเหยียบกับดักตัวเองไอ้งู
โง่
มันมากูหิวให้มามอนมา
ไอ้ฮิวบนนี่เลยฮิวตรงไหนล่ะ
เราดูมายากลด้วย เราดูมายากลด้วย
คุณเหี้ยอะไร
เฮ้ยเราดูมายากลฮี กูหายเจ็บไง
ยาว แค่ขิงไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไง โอ้โห สดชื่นจริงเต็มนี่ เชี่ยฆาตกรแปลก เชี่ยมันเป็นปู่โสมขับเฝ้าของวีไปหมด
<laughs>
ว่าเราเราเราออกจากที่นี่เถอะก่อนที่ของของมันจะแรงขึ้นกว่านี้ไป ว่าอันตรายไปเนี่ย
ปั่นดิปั่นสามดิ
เฮ้ยฮิวเมกก่อน
โอ้ต่างคนต่างปั่นระเบิดไอ้เหี้ยอะไรดู
ออกเลยดีกว่า
โอ้เหี้ยอะไรเลยของมันคลั่งไอ้เหี้ยไปแหละ
<laughs> เดี๋ยวปู่โสมของคืนนี่
<laughs> มันยังเป็นด่านบ้าๆบอๆอยู่ไอ้เหี้ย
เออเราออกเลยเว้ย ออกเลยนะ ออกเลยเนาะไม่ต้องรอเพื่อนเนาะ
โอ้เหี้ยอะไรแล้วไปเลยดิ ตะข่ายขึ้นแม่งเลย
ไปละ ไป ไอ้เหี้ยมาทีหลังไอ้เสือกแซงกู
<laughs> กูเก่งไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย ไหนดูปู่สูมนี่พวกมันจะเป็นไงกันอะดรีนาลีน นี่เดี๋ยวไว้เปิดประตู มาละมิกไปละเอ้ยกูยังวิ่งอยู่เลย
กูก็ยังวิ่งอยู่เลย
นี่เดี๋ยวไว้ เอาเต็มเอาเต็มเอาเอาเต็ม
คืนเว็บอะ
เออเอาเต็มหน่อยเอาเอาเต็ม นี่
ย่อนะเลยไอ้เหี้ย
มาเร็วมาเร็ว
หาเรื่องโดนโนวันอีก
มาเร็ว
<laughs> หาเรื่องปูอีกมึง
เออ นี่ปู่สวมของคืนแล้วมึงเอ้ย บอกเถอะไอ้เหี้ย กำลังใจอยู่
ไปละกูก็ไปละ
ไปพอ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 